สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับช่องยูฟ่าฮาร์ดคอร์วันนี้คือเกมมรณะ EP 2 และแขกรับเชิญเราคนเดิมคุณซันนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ผมก็เจอคุณยูด้านะครับ นี่ผมซัน498ทีนะครับ เจ้าของช่อง Wither Storm ที่ผมเพิ่งทำไปนะครับ เมื่อวันนี้เองนะครับ
เดี๋ยวขึ้นมุมไอตรงขวาบนเลยครับ
ขวาบนไหนครับ
ไม่เป็นไรมา
นี่เหรอ
ก่อนแรกมาเลย นี่บอกเลยแมปนี้คุณซันช่วยแค่ด่านแรกนะ นี่เห็นสวิตช์ไหม
นี่อันไหน
สวิตช์อยู่นี่สวิตช์
ไหนวะ
นี่ เนี่ย
อันนี้เหรอครับเนี่ย
1 2 3กดและจังหวะนี้ครับลาวาก็ไหลลงมาแล้วเขาต้องหาทางออกนะครับ
No
คุณซันหาทางออกเลยเร็วเร็วในบ้านทางออกอยู่ในบ้านทางออกอยู่ในบ้าน
ในบ้านเหรอครับเนี่ยเราบ้านเหรอ
เอา ผมเฉลยไปแล้วครับผมเฉลยหาเลยเร็วๆครับเร็วๆครับลาวาไหลลงมาแล้วครับ ลาวาไหล
ลาวาไหลใช่ไหม
ดับใบให้ครับชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งกูรู้แล้วชั้นหนึ่ง
เอาเลยครับเอาเลยครับ จังหวะนี้ครับ ตอนนี้ลาวาท่วมข้างบนแล้ว
คุณซ่อนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ลาวากำลังมาแล้วตอนนี้คุณซันพยายามหานะครับหาอยู่ คุณซันพยายามหาแล้วคุณซันคุณซัน คุณรู้ไหมว่าตรงไหน
โอ้ยน้อยเหี้ย
ชั้นสองไม่เกี่ยวเลยนะชั้นสองไม่เกี่ยว นี่นะ
คุณบอกว่าชั้นหนึ่ง
ใช่ชั้นหนึ่งคุณหาเลยคุณหาเลย เอาล่ะคุณซันจะหาเจอไหม
ใต้ไหนใต้ไหนใต้ไหน
ลาวาเริ่มทะลักเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวครับไม่มีครับ
โอ
ใบให้อ้ยู่ใต้พื้นครับอยู่ใต้พื้น
ย และใต้พื้นใต้พื้นใต้พื้น
ใต้พื้นลาวาคุณดูลาวาด้วยหันมา
เอ้ยใต้พื้นเดี๋ยวนะ ใต้พื้นนี่ ขุดผมก่อนล้านโอ้ย
อยู่ใกล้ๆที่วางพรมครับอยู่ใกล้ๆโซฟาตรงนี้เลย
ดูแลตรงนี้แน่เลย
ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆโซฟาตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ตรงนี้ ทุบพื้น
เฮ้ย
ลาวาเริ่มทะลักเข้ามาแล้ว
ตรงนี้อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทาง คุณนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ ทะแยงมา
นี่เหรอเนี่ยทะแยงนี่เหรอ
ไม่ใช่เอามา
เฮ้ย
ลาวาเริ่มทะลัก คุณต้องขุดบล็อกไม้ตรงนี้ให้หมดขุดตรงพื้นตรงนี้ให้หมดขุดตรงพื้นตรงนี้นี่ตรงนี้ให้หมดเร็วๆลาวาเริ่มทะลักเข้ามาแล้ว
เฮ้ย ต้องรีบแล้วเว้ยไอ้เหี้ยต้องรีบแล้ว
เอาไงต่อเลย คุณซันจะรอดไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
หนอ เร็ว
เอาเจอทางออกแล้วไป
ไปแล้วว้าย
ไป ด่านแรกเป็นไงคุณซันเป็นไงด่านแรก
โอ้ยระทึกใจมากเลยครับซาบซึ้งจริงๆเลยครับเนี่ยจากผมนะเสก Wither Storm กลายมาเป็นนักแพ้นะครับ
คุณซันครับคุณซัน คุณซันครับฟังผมก่อนอย่าเพิ่งกดสวิตช์นะครับ
ครับ ว่าไง
คุณมาตรงช่องมาตรง hopper อันสุดท้ายก่อนอันสุดท้าย
เนี่ยครับ
ใช่ครับกดเข้าไปกดเข้าไป เริ่มได้เลยครับ
วางไว้ตรงไหนครับ
กดปุ่มเริ่ม กดปุ่มเริ่ม
ปุ่มเริ่ม
ตรงนี้ครับ เห็นสวิตช์ตรงนี้ไหมครับ นี่
เห็นครับเห็นครับ
กดเลยครับ แล้วก็หาที่หลบ หาที่หลบ
เฮ้ย
หาที่หลบ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ ลงมาที่เดิมก็ได้ครับ ลงมาที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมโอ้โหตายแน่เลย
ที่เดิม ไม่เป็นไรครับ คุณมีโคเทมอยู่ เร็วๆ ที่เดิมตรงเนี้ย เร็วๆหาดิ
โอ้ยโอ้ ยเหี้ยบันไดกู
คุณต้องหา คุณต้องหลบเข้ามา คุณต้องหลบ ตอนนี้คุณซันวิ่งมั่วทั่วไปเลยนะครับ โอ้โห
นี่ครับอยู่นี่แล้วปลอดภัยดี
โอ้โห แต่คุณซันไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ไหนนะครับ มีผมคนเดียวที่รู้นะครับ คือตรงนี้นะครับ นี่กำลังไหม้อยู่ เอาล่ะคุณซัน
นี่จะรอจนกว่ามันจะยิงหมดได้
โอ้โห โอ้คุณซัน อย่าออกไปนะครับ ไม่งั้นคุณตายแน่ โอ้โห
นี
โอ้โห
่ คุณยูนักอัจฉริยะจริงๆเลย
เป็นไง เป็นไง
จากกูเป็นนัก Wither Storm กลายเป็นนักแพ้ด้าน obby ของแม่งไอ้เหี้ย
อ่ะคุณเห็นประตูยัง
ไอ้เอ้า
คุณเห็นประตูยัง รีบมาเร็ว รีบมาเร็ว เห็นประตูยังวางสวิตช์วางสวิตช์วางสวิตช์เปิด
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่ง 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 วิ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิ่ง โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องกลับหัวครับ
ห้องกับหัว
ห้องกลับหัวนั่นแหละ อ่ะ ทุกอย่างในนี้กลับหัวหมดเลย งั้นเดี๋ยวผมจะหามุมกล้องของผมกลับหัว ไป ไปเนี่ย
ตอนนี้ผมต้องทำอะไรอ่ะคุณยูต้องทำอะไร
กลับมาเหมือนเดิม คุณต้องหาที่ซ่อนลับ ซึ่งผมวางกลไกเอาไว้
ซ่อนจากผีเหรอ
ไม่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงครับ
นะครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
พอดีเน็ตเขาออก มา
เน็ตอ่อนเน็ตอ่อนครับเน็ตอ่อน
ต่อ หรือว่าเน็ตกาก
โอ้นั่นแหละ
คุณต้องหา คุณเช็คดีๆ
ว่าไง
คุณลองดูในเครื่องเล่นเสียงเพลงยัง เผื่อจะได้เอามาใส่กรอบรูป เห็นไหมใส่ละ ผมต้องใบ้ให้นะเนี่ย เห็นกรอบรูปตรงนี้ไหมเนี่ย กรอบเนี่ย แล้วก็ไปหยิบกุญแจ
แก้ไหนครับ
เนี่ย ตรงเนี้ย บาเรลอ่ะคุณ บาเรลคุณซัน
รอเรียกข้างบนเหรอ
ใช่
โอเอนเดอร์โพ อะไรอีกมี
เอ้ยไม่ใช่ Ender Pearl ผิดอัน เอ้ย Ender Pearl ไม่เกี่ยว เก็บไป
อ๋อคุณไม่ได้ใช้งานนี่ หนูได้ใช้งานนะครับทุกคนโอ้โห
อ่ะหลังทีวีที่มันนูนออกมา มันจะมีบาเรลอยู่
อ๋อนี่เหรอข้างหลัง
ใช่ครับ
สวิตช์ ว่า
โอ้โหกล้องผมแหลกมากเลย
ใช่แล้ว
วางตรงนี้เลยครับ
นี่ครับได้แล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ
เอาละคุณซันเดินเข้ามา ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงไฟฟ้า
ด่านทั้งหมด
โอ้ยโคตรมืดเลยท่านผู้ชม
นิโคลาเทสลาเหรอครับคุณ
ใช่ คุณมากดสวิตช์ตรงนี้ได้นะ มันมีไอ้นี่อยู่
ไหน
นี่เห็นสวิตช์ไหม
นี่เหรอ
ปุ่มอ่ะ ปุ่ม
เออ
กดไป นี่เห็นไหมมันพ่นไฟออกมาเห็นไหม
คุณยูนี่ช่างอัจฉริยะจริงไฟเหรอเนี่ย อันนี้ไฟเหรอ
ตรงกล่อง โอ้ย เขียนไม่ได้ช่างไปเถอะ ทางลับอยู่ตรงกล่อง หาเลย มันมีชั้นใต้ดินอยู่ ทุบกล่องออกมาเลย
ใต้ดินใช่ปะ
ใช่ ทุบกล่องยัง
ทุบแล้วทุบแล้ว
ลงมาเลยครับ คุณมองเห็นปะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย คุณเกียร์ เดี๋ยว คุณเอาปุ่มมาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้างล่างมันจะเป็นวงจร XOR gate นะครับ
อันนี้เหรอ อันนี้ด่านอะไรเนี่ย
อันนี้
บอกผมหน่อย
ด่านป่าไม้ คุณต้องหาทางออก คุณจำ EP ที่แล้วได้ไหมที่คุณทำผมไว้เจ็บแสบเลยตัดอะไรได้บ้างอะ
ไม้
คุณเช็คใต้ <laughs> ด่านนี้ผมก็เลยเอาคุณคืน
เมื่อกี้ผมก็เลยเจ็บแสบเหมือนกันนะคุณเนี่ยเอาปุ่มมาเปิดประตูอ่ะ
เยอะ
อันนี้ผมต้องทำไงเนี่ย
หาทางออก
ทางออกเหรอ มืดจังวะ
ใช่ คุณกด Subscribe ช่อง ยูฟ่าฮาร์ดคอร์ ยังครับ
ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะซัน498 TH ด้วยครับ
โอเคครับ
มอด คลิปล่าสุดเลยครับ คลิป Wither Storm แบบใหม่นะครับ สมจริงแล้วอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ
เอาล่ะ คุณหาต่อเลย
มันมี item frame อันนึงที่ผมจะต้องเอาอะไรมาใส่ใช่ไหม
ใช่
นั้น get แล้ว
ผมเปิด night vision ของผมเองนะ คุณซันไม่เห็น คุณซันมืดอยู่ คุณหาเจอไหม
มืดมืดมืดเปิดแสงหน่อยนะครับ แสงไม่เกี่ยวนะ เพิ่มในการมองเห็นเฉย
นี่ผมรู้ว่าอยู่ต้นไหนต้นนี้แหละ ผมใบ้ให้ที่มีดอกไม้สีฟ้าอยู่ใกล้ๆต้น ห่างกันยาละ เอ้ย ห่างระหว่าง1บล็อก ตรงเนี้ย
บล็อก นี่สีฟ้าอยู่นี่
ไม่ใช่ต้นนั้น
ดูแล้ว อันนี้แน่ๆเลย
ไม่ใช่ ต้นนี้ เอ้ย พยายามใบ้ให้แล้วนะเนี่ย ต้นนี้ก็บอกอยู่ต้นนี้
ต้นไหนวะ อันนี้แน่ๆเลย
เนี่ย ไม่ใช่ หันมาอีกทางหนึ่งหันมา ทุบต้นนี้ ต้นนี้ โอ้โห คุณไปไหนวะเนี่ย ต้นนี้ครับ ต้นนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่ ต้นนี้ อ่ะ คุณหันหลังกลับมาก่อน เดินอีก ไม่ใช่ต้นนั้น ต้นนี้แหละ
ทุบมานี่
ทุบข้างล่างสุดเลย
ทุบข้างบนด้วยกัน ชอบดี
ทุบข้างล่าง เห็นไหม คุณซันรอดแล้ว ไปด่านต่อไปกัน
เฮ้ยแป๊บนึงครับคุณโยผมขอปรับแสงแป๊บนึงนะ
ส่วนด่านนี้คุณอาจจะตายได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณต้องจำเส้นทางของเขาวงกตไว้ก่อน
มันตายไงครับคุณ
อ่ะ คุณมาเอาอะไรก็ได้ใส่ในกรอบรูป
อันไหนวะ
ตรงนี้
เอาอะไรก็ได้ใช่ไหม งั้นดอกไม้ทำไมอ่ะ
อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้มันจะเปิดอยู่ ทุบขนแกะออก
ไหนวะ
คุณไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้
ไอขนแกะนี่วะ
ใช่ ทุบออก
บาเรล
ข้างในมีสวิตช์อยู่
สวิต รีเวเทอร์
อ้าวคุณหาทางออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้ครับ
ได้ครับคุณโย
ไม่ใช่ทางนั้นผิดทาง คุณต้องจำทางเขาวงกตให้ได้นะ เดี๋ยวก่อนที่ตรงไปตลอดเลย อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งสับสวิตช์นะครับ ผมขอพูดอะไรก่อนนะครับ
ครับ
คุณจำทางเขาวงกตทั้งหมดนี้ได้ เอ้ย คุณจำทางเขาวงกตได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่ะ งั้นคุณก็ไปทำสัญลักษณ์ก่อน อ่ะ คุณไปทำสัญลักษณ์ทางที่คุณ
เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่
เพิ่งมานะ
ทำสัญลักษณ์อะทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวคุณหลง เพราะว่าโหดแน่นอน
ได้
อ่ะทำสัญลักษณ์ เออ ไป แล้วก็ไงต่อ ต้องนำทางตัวเอง ทำสัญลักษณ์ แล้วไงต่อ ไป
โอ้ย
ต่อ
อันนี้
โอ้ย
อ้าวเหี้ย
ผิดทางอ่ะ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ทำไมทางมันแปลกๆเมื่อกี้มันก็ใช่นะเว้ย
อะไร เตรียมวิ่ง ไป วิ่ง ลาวากำลังไหล ลาวาเร็วเร็วเร็วคุณซันเร็วๆตามทางไป เร็ว
มาแล้ว
เร็ว ก่อนที่ลาวาจะปิดทาง เร็ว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 ปิดเข้ามาโอ้ ซันอย่าเพิ่งไป คุณลุ้นระทึกนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอ้ย
วิ่ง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 
น่า
บอกให้วิ่งก็ไม่ฟัง
ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย
อ่ะ เข้าประตูที่8แต่ถ้าคุณโกงกูคุณก็เข้าประตูไม่ได้นะอ่ะคุณลองไปเข้าประตูด่านที่9ดูอ่ะคุณจะโกงอ่ะลองไปดู
ไหนไม่ได้โกงไม่โกงหรอก
อ่ะ วับนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านจำลองนะ
อันนี้ผมต้องทำยังไงอ่ะผม
นี่ หาทางออก
ทางออกเฉยๆเหรอไม่มีอะไรตามล่าผมใช่ปะ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีใช่ปะ
ชิวๆด่านนี้
โอเค
ความจริงผมจะตกแต่งนะแต่ผมขี้เกียจอะ
คุณนี่มันขี้เกียจจริงๆมันก็มีอะไรข้างในซะอีก
มีแค่โถส้วมอันเดียว ผมจะใบ้ให้มี shulker box ซ่อนอยู่ข้างบน เห็นไหม
น่ะนี่ไง
เนียนไหม
ไม่เนียนนะ
แต่คุณก็ไม่เปิด
ไม่เนียนนะเว้ย
อ่ะผมมีสูตรให้คุณ
บอกไว้ก่อน ว่าไง
คุณทุบบันไดมา5บล็อก
แปลกๆแล้วนะ
เออเชื่อผม
5 บล็อกเหรอ
บันไดตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ไม่ใช่คอส เป็นไม้โอ๊ก
ห้องนี้เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่
ชั้นล่างครับชั้นล่าง อ่ะทุบมา5บล็อก
บล็อกไหนก็ได้
ใช่
3
เอาล่ะเขาทุบอยู่
4อ่ะไอ้ต่อละ
แล้วคุณก็ขึ้นมาชั้น2เหมือนเดิม และคุณก็ต่อบล็อกขึ้นมา
ผิดที่ป่ะผมถูกแล้ว
ถูกแล้ว
บล็อกไปก็ได้เหรอ
ใช่อ่ะต่อขนแกะขึ้นมาเลย
อ่ะ
สงสัยคุณ อ่ะ แล้วคุณก็กดสวิตช์กับ teleport ไปที่เดิม
ไหน สวิตช์วางไว้ไหนครับ
อ่ะ ปุ่ม มันเป็นปุ่ม
นี่เหรอ
เห็นไหมกดยัง ไม่ใช่ ทุบสวิตช์ออก ทุบสวิตช์ออก ทุบสวิตช์ออก
อืม
สวิตช์อันนี้คุณต้องใช้ในด่านสุดท้ายนะ
เอ๊ะ
เขาได้ไม่เป็นไร
แปลกแล้ว นี่อะไรอ่ะ
กด แต่คุณอย่าเพิ่งเริ่ม คุณอย่าเพิ่งเริ่มอะไรนะ
ว่าไง
อย่าเพิ่งนะ ผมจะใบ้ให้ฟัง
ว่า
คือแบบคุณ เดี๋ยวผมให้คุณดู
อะไร
ดู อย่าห้ามไป เห็น command ไหมคนดู คนดูจอผม
เออ เห็น
command นะ
ครับ
นี่ command อันนี้ทับ Q Q S E คุณอย่าพึ่ง
ไม่โกงแล้วไม่โกงแล้วไม่โกงแล้ว
ด่านนี้คุณมีโอกาสตาย 100%
ตู้ ATM
เฮ้ย เดี๋ยวผมใบ้ให้ คือ ถ้าไฟดับเมื่อไหร่คุณต้องเดิน แถวนี้ ตรงไป ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไป
เอื้อ ตาย
คุณเข้าไปด่านที่10ได้เลย ตอนนี้ เพราะว่าทำไมผมถึงทำอย่างนั้นเหรอ
ได้
กันคุณโกงไง
สวิตช์นี่เหรอ
กดป้าย
อะไรเนี่ย
คุณฟังผมก่อน
ว่า
อย่าเพิ่ง คุณด่านนี้คือด่านที่คุณ ตายบ่อยที่สุด ผมจะให้เวลาคุณตัดสินใจให้ดีๆก่อน
ให้เวลามันจำกัดไหมอะ
ไม่ใช่เป็น4ประตูอย่างนี้แล้ว แต่มันมีครบทุกประตู
ไอ้บ้าเว้ยพี่
คนตายแน่ คุณจะเลือกประตูไหน
กูตายแน่เลยเนี่ย
คุณตัดสินใจก่อนนะ คุณจะเลือกประตูไหน หรือว่าคุณจะเลือกสีแดงโชคดีของคุณ เหมือนครั้งที่แล้ว คุณอย่าเพิ่งเข้านะ
สีแดง
หรือจะเลือกประตูเดิมให้ คุณจะเลือกอะไร คุณอย่า ฟัง คุณต้องมาตัดสินใจก่อน คุณอย่าทำอย่างนั้นนะ มาตัดสินใจ คุณจะเลือกประตูที่ทำให้คุณตายไหม อีกครั้ง คุณจะเลือกไหม
<laughs> ประตูสีแดงเลยจะทำให้ผมตายแหละ
แต่คุณห้ามอย่าเพิ่งเข้าอะไรนะ หรือคุณจะเลือกทางตรงไป และให้โชคมันนำพาคุณไป
ผมว่าเอาข้าง
คุณจะยอมเสี่ยงไหม
เสียงก็ได้อะเสียง
อย่าเพิ่ง โอเค ไป
เวลายังเหลืออยู่
ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
ได้เลยกรรมการดู
อย่าเข้าไปในห้องอื่นนะ ยกเว้นห้องนี้ กดเข้าไป อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย ผม กดเข้าไป
อะไรอ่ะ
คุณเข้าไปก่อน มันเป็น เชื่อผม ข้างล่างมันเป็นทางออก
ทางออกเหรอ
ใช่
ไม่ได้แล้ว
เอาจริงๆ
ไอ้ใหญ่แล้ว
จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว
อ๋อไม่ได้แล้วอ่ะผมไม่มัน
เร็วๆคุณซันเร็วๆคุณต้องตัดสินใจ
อ่า
เชื่อผมผมแค่วางหลอกคุณ
ไม่ใช่ ไม่ใช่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 
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะเสียใจไปตลอด
เสียใจเป็นโลกของคุณบ้าดิโอ้ยไม่เชื่อแล้ว
เอ้ยคุณอย่า อันนี้ก็เป็นเหมือนกันอย่า คุณซันคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตถ้าคุณไม่เลือกประตูที่ผมกำหนดไว้ให้
ไม่คุณจะแกล้งผมผมรู้
คุณ ต้องตัดสินใจ
ตัดสินใจเอาเองใช่ไหม
อย่า อันนี้เป็นกับดักทราย
กับดักซ้าย
คุณต้องเชื่อมั่นในตัวผมเซ ผมเลือกทางออกให้คุณแล้วนะ คุณไม่ฟังอ่ะ
ไม่เชื่อแล้ว
คุณไม่ฟังผมอ่ะ
ข้างล่างมันคือลาวาผมรู้
คุณจะยอมเสี่ยงไหมล่ะมันอาจจะเป็นอย่างนี้คุณเคยเห็นอ่ะในคลิปกับดักอื่นนะที่เขาจะวางแผ่นป้ายแล้วก็วางลาวาข้างบนแล้วข้างล่างจะเป็นน้ำอ่ะ
ว่าไง เออ
คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ
โอ้โห
อ่ะ
ไม่เอาเว้ย
ถ้าคุณแพ้ ผมจะไม่ทำคลิปนี้อีกแล้ว เอาไหม
ถ้าผมแพ้ใช่ปะ
ใช่
ถ้าผมชนะคุณต้องทำอีก
ใช่ อ่ะถ้าคุณแพ้ผมจะทำอีกถ้าคุณชนะ ผมจะไม่ทำละคลิปสุดท้ายละให้คุณตัดสินใจ ผมเล่นกับจิตวิทยาคุณ
จิตวิทยา
ใช่ คุณจะยอมเสี่ยงกับผมไหมการเดิมพันครั้งนี้ เราจะทุบทำไมล่ะผมกันคุณโกงไว้
การผมโกงไว้ใช่ปะ
เร็วๆ เชื่อมั่นในตัวผม และคุณจะดันผมออกไปข้างนอกทำไม กดไปเลย กดไปเลย
ได้
เร็วๆคุณซันเร็วๆ
อะไรคุณ เอ้ยผมไม่ไว้ใจ
คุณเลือกห้องนี้แล้วคุณก็ต้องให้ชีวิตคุณกำหนดเอง
หรอ
เอาเลยจัดไปกดเลยกดเลย
สีแดงเป็นสีนำโชคของนะแต่มันนำผมมาตาย
จะเลือกสีแดงอีกตลอดไปไหม
ไอ้สัตว์
ดูเห็นไหมผมบอกคุณแล้วใช่ไหมคุณฟังไหม คุณเชื่อผมยัง
เหี้ย
ยินดีด้วย คุณรู้สึกไงบ้าง
ไอ้เหี้ย
คุณรู้สึก คุณเป็นไง
ผมรู้สึกได้เอาการรู้สึกเหมือนคุณเป็นเจ้าเล่ห์ในนี้เลยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงเล่นกับจิตวิทยาของคุณ แล้วผมก็สีแดงเราเขาก็มีแล้วถ้าผมไม่บอกให้คุณเข้าคุณก็แพ้ไป